จัดฉากฆ่า
เหรอเออว่ะ
ล็อกเครื่อง
ใช่แล้วเครื่องด้วย เฮ้ย
ห้องซาหมุด
สวาระอืมมันจัดฉากฆ่าด้วย
ล็อกเครื่องหายล็อกก่อน แบงค์อยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งซ้ายพี่เอก ล็อกอยู่
ไมเคิลถือทอมอะไรฟาด มันอยู่ฝั่งขวา อยู่รอบตัวยาว รอบโตยาว
อยู่ในห้อง จุกเด็ก
ห้องเทพใช่ป่ะมีรูน
จุกเด็กใช่ใช่
มาแบงค์
มาพี่เอกมามามา
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
อ่าเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้แบงค์ฉีกไปเลย ไอ้เหี้ยพวกเล่นไม้รอบนี้เฉยเลย
ได้
อะไร
นี่พี่หน่อย my friend
อยู่กูห้องเทพ
เฮ้ยไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก
<laughs> รูนมาอยู่ในห้องเทพปะวะน่ะ
อยู่กูห้องเทพ
เดินตามไม่ทันใช่ไหม
เขายัดเขายัดใส่ผมอยู่แล้วทุกคน ก็เดินช้าครับยังไงก็ยัด อะไรน้อง ยากหน่อย จะไล่พี่อ่ะไมเคิลขั้นหนึ่งอ่ะ ต้องแบบว่าโหดจริงอ่ะถึงจะไล่ได้ไม่ว่าด่านไหนก็เหอะเข้าใจปะ กูงงไอ้เฟยเฟยเล่นเฟยรอบนี้เฉย
กดเครื่องพี่
อะไรเล่นไม้แผ่นหนึ่งตรงกลางแมปไง
ไปกลางแมปเล่า เครื่องกลางแมปเล่า มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่เห็นนะ
ได้เจ๊ก เจ๊กมึงมองหลังหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงเล่นไม่มองหลังก็บ้าแล้วไอ้สัส มาผมดีกว่ามา ไล่เจ๊ไปกลางแมป
ฝั่งฝั่งซ้ายให้อยู่อยู่ล่างซ้ายเลย
เฟิร์สเฟิร์สมึงรอกูด่านด่านฟ้ามึงรอกูหน่อยกูกำลังวิ่งขึ้นไป
แค่นี้เสร็จเมื่อกี้นะพี่มีฮิวตัวเองเหรอ
เออใช่ไม่มีมีกูฮิวไปแล้วไง นี่ไง
เฮ้ยเขาไล่ใครอยู่ปะเนี่ย
อยู่ไหนผมอยู่ตรงเครื่องเนี่ย
นี่ไง
ไหนพี่อยู่ตรงไหน
มึงเร็วๆเหอะมึงทำเป็นเล่น
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เจ๊ก็ไม่เป็น
พี่เห็นผมด้วยเหรอ
อยู่ใครไม่รู้นะแบงค์เพื่อนมันพังโทเทม
อยู่กับใครไม่รู้
แบงก์ก็ไม่เห็น ยิงโตยิงดูน่ารักอะไรวะน่ะ
ตกใจหมดไอ้เจ๊กเมาส์สะบัดเลยนะ
ว่ามาแน่เลย
อะไรมันมาเหรอ อะไรพี่อย่าพาโลกดิขอร้อง
รู้ดิ ไอ้เจ๊มันมองไปอ่ะ
ไม่หรอกมันโลกอยู่แล้วไอ้เจ๊กอะ พี่กลัวอะไรเนี่ย
มันเอาแมวมาเหรอ
<laughs> แล้วหมุนทำไมหวั่นดิ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
<laughs>
ไล่กู ลากในห้องเทพให้ ห้องเทพเล่นไม้ไปแล้วไม่เอาแล้วกลับไปเครื่องกลางแมปนอก ทางเครื่อง
แบงค์ที่อย่างงี้ไม่ยอมบูนนะพี่เอกถือไว้หน่อยพี่เอกข้างหลังข้างหลัง
ไม่ไม่ได้เอาบูนมาเอา perk อันนั้นมาเป็นลิกอะรีชาร์จของอะ
กลับไปฝั่งซ้ายเดินไปฝั่งซ้าย
เฟเดริกสิบสามหรอ
เฟเดริกสิบสามนะ ผ่านซ้ายบนอยู่ชั้นสอง
มันกลับมาแล้ว ถามจริงจัดฉากเพื่ออะไรวะด่านเนี้ยนะ
ไปเดวิ่งขึ้นไปข้างบนน่ะมึงวนกับกูสองสองคนมันยังตามไม่ทันเลยเฮีย
<laughs> พี่ไปไหนแล้วอะขึ้นข้างบนเหรอ
กูลากขึ้นมาด่านฟ้า
ไม่ปั่นห้องน้ำอยู่ปะเนี่ย
ไล่กูด่านฟ้าแล้ว
ใช่ห้องน้ำซ้ายบน
อะไรมาดิ หลอกใคร ไปก่อนนู่นไปตรงนู้นปะไปขี้ก่อนไปขี้ให้ตัวหายหนักก่อนค่อยมาเดินไล่พี่น้องไมเคิลขั้นหนึ่งก็ไปขี้ก่อนนะทิ้งไปแล้วนะอืมไปขี้ก่อนไปขี้ตรงนู้นอ่ะไปขี้ขี้เอาแบบให้ตัวหายหนักก่อนนะแล้วค่อยมาไล่พี่นะน้องนะ ไมเคิลขั้นหนึ่งอ่ะ อยู่กับใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ลงมาตีกูบนหัว อยู่กลางแมปอยู่กลางแมป
นะแล้วมันก็อ้อมลงมาข้างล่าง
พังเครื่องห้องน้ำมั้ง อยู่เครื่องห้องน้ำอ่ะ ไม่รู้ลงแมงล่างเปล่า
เดินหาเครื่องแพรบ่
อยู ไม่ไปไหนเลย
หวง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 
ยังอยู่ห้องน้ำนะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
นี่ไงมันเหลือเครื่องตรงนี้อยู่เครื่อง
ฝั่งนี้คือโซนซ้ายครับเนี่ยฝั่งเนี้ย
พี่เฟิร์นดูไว้ให้หน่อยนะ
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
แล้วมันก็ออกมาจากพวก
มันยังหายใจรดต้นคออยู่ ความรักที่มีเพียงกำแพงมาขวางกั้นน่ะฉันคงไม่มีแรงที่จะข้ามกำแพงที่เธอสร้างอะช็อตเนี้ย
เดินย่างเดินย่างเธอเขาเดินหรือยัง
ยังยัง เฮ้ยแต่เสียงเงียบไปแล้วว่ะขอดูใกล้
เอ้ยเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่หน้าประตูเขาอยู่หน้าประตูกลาง
ๆโอเคว่าแล้วเสียงเงียบไปแล้วนี่ไงล่
นั่นเลย
นี่ไง กู
ะ
ไง
บอกแล้วไอ้เฟิลหาโทเทมแถวนั้นเลย
โนวันอยู่ตรงนั้นเลยพี่ โนวันอยู่ตรงนั้นอะตรงที่มันล้มเลยตรงที่มัน
ตรงไหน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ล้มเลยพี่เอกมันกำลังกำลังแกะอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยโบ๊ะเต็มหัวเลย
อ๋อใช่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 
เออนั่นไงตรงตรงกล่องอะตรงกล่องอะ
รอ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 เดี๋ยวกูช่วยให้รอรอรอแกะรอแกะรอแกะหน่อย
อุ้ยเดินไวจังอะ เปิดประตูล่อก็ได้แบงค์
เออแบงค์ไม่เปิดประตูเลยแบงค์ไม่เปิดประตูแบงค์ไม่เปิดประตู
ประตูล่อตรงกลางอะแบบเปิดเลยเปิดเลยอย่าอย่าเพิ่งถอนนะเปิดประตูล่อ
อืมอืม
ไปแบงค์ไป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 
มันเดินไปว่ะแบงค์
ดึงได้ดึงได้
ไม่เป็นไร
ต้องมีผู้เสียสละนะ <laughs> ถึงจะรอดอ่ะ
กลับไปนะกลับไปนะหันหลังกลับไปหันหลังกลับไปหันหลังกลับไป
มีลุกใช่ปะ ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี
มันยืนจ้องแล้วอ่ะน้อง
ผมไปเต็มราคาออกมาแค่นั้นแหละ
ประตูหลังยังไม่มีคนเปิดป่ะพี่
ๆประตูหลังคือฝั่งไหนซ้ายซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายฝั่งซ้ายอ่ะเจ๊กไม่เปิดแล้วเจ๊กเปิดประตูหลังอยู่ นั่นแน่ยึกยัก
มันมันใช้ตาทะมึงทึงแล้วนะตอนเนี้ย
นั่นแน่ยึกยัก
คานออกมาเลยคานออกมาคานออกมาแค่นั้นแหละ เปิ้ลถ้ามึงนั่งแกะแล้วมันอุ้มไอ้แบงค์มาเนี่ย มึงว่ากูไปบล็อกบล็อกมึงจะทันปะ
ทำไม ไม่ได้
น่าจะต้องบล็อกสองป่ะ
แตกแล้วพี่เอก
ไม่ไรอยู่ ยัง
กูฉีกให้กูฉีกให้กูฉีกกูล้มแน่กูล้มแน่แต่จะโดดเข้าไปล้มข้างในให้
อุ๊บอุ๊บ
ล้มอะไรมันไม่ได้ไล่
ไม่เอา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 
เดี๋ยวเปิดประตูต่อให้เดี๋ยวเปิดประตูต่อให้
เปิดเลยเปิดไปเปิดไปเปิดไป
แบงค์ไม่ได้เปิดสักเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ดึงเลยวนลูปเหมือนเดิมอ่ะ
จิ้มไปนิด ไปนะพี่เพื่อนไปไปหาพี่เพื่อนไป
กลับไปหามึงแล้วเฟิร์น
เออรู้แล้วรู้แล้ว
เปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดฝืนเปิดฝืนไปเลย
ผัดผัดไปเรื่อยๆคนมีลูกเปิดผัดเปิดไปเรื่อย
อืมเดี๋ยวเฟิร์นลุกก็จบแล้ว
อีกบานหนึ่งคือฝั่งซ้ายใช่ไหม
ๆใช
เชื่อ่ป่ะว่ามันไม่รู้ว่าตอนนี้ลุกขึ้นมาเองโชว์ตัวให้มันเห็นเลยสามคนเดี๋ยวลุกขึ้นมาเองแล้วเปิดประตูต่อมันไม่น่าจะรู้หรอกว่ามีลูกเองอ่ะ
อันนี้เข้าหอ
มันไล่ใครอ่ะ
ไอ้กูยาวกลับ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 
ให้พี่ ให้พี่
เออโชว์ตัวให้มันเห็นโชว์ตัวให้มันเห็นหน่อย
โชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ตัว
มันรู้ตัวยังวะว่ามันลุกของอะไรเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วเปิดไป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 เรื่อยเออให้มันดึงหลังอ่ะเออ
โชว์ตัวแล้วรู้ตัวแล้วรู้แล้วรู้
ใกล้ละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เปิดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
กลับมาพี่เอกกลับมา
แบงค์กลับมาแบงค์กลับมากลับมาแบงค์
โอเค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 
มึงก็แค่คานออกมาเดี๋ยวรอบนี้กูไปเปิดแค่นั้นแหละ
เออมันจะมีไอ้นี่ปะเนี่ยกั้นประตู
ไม่มีหรอก พอเสร็จแล้วคานออกมาเลย
โอ้ รู้จัก ชองซีน่าเปล่า
เพื่อน
วนไปนะ
เพื่อนแตก
จะล้มมันอ่ะ
วนไปนะวนวนนะ
เพื่อนแตก
เอาเพื่อน
วนวนนะ
วิ่งไปหามันทำไม
แตก
<laughs> มันวิ่งไปหาทำไมวะน้า
กูชอบเพื่อนว่ะ
เฮ้ยแตะแล้วออกเลยแบงค์ แตะแตะผม
ไอ้เฟล
อะไร
โค้งไม่ได้
แตะผมแตะผมแตะผม
เดี๋ยวกูไปเปิด
ไปเปิดไปเปิดไปเปิดบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
เอาไปเลยปะ
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกมึงเข้าไปข้างในมึงเข้าไปข้างใน
ดึงดึงเลยดึงเลยแบงค์ดึง แบงค์ดึงแล้วออกประตูขวาเลยแบงค์ออกแล้วดึงประตูเปิดทันแล้วออกเนี่ยออกประตูขวาเลยแบงค์ ออกประตูขวาออกประตูขวาแล้วเริ่มออกประตูขวา
กำลังไปกำลังไปกำลังอ่าไปไปไปแบงค์ไปแบงค์ไปประตูหลังแบงค์ไปประตูหลัง เอาแล้วเพื่อนมันวิ่งไปไหนอ่ะอ๋อวิ่งสวนไปครับบอกประตูนู้น
นิ่มนิ่ม พูดเหรอขี้หน้าเห็นไหมเห็นไหม
ทันปะ
ชัดไหมล่ะอืม
ทัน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 
อ้าวแล้วเพื่อนออกได้ไงเมื่อกี้
แม่งสามเกมติดแล้วขี้มันต้องมาคู่
วิ่งสวนไปไงมีโบโลไทม์แบงค์อยู่
อ๋อ เรียบร้อย ดักฆ่าไมเคิลขั้นหนึ่ง
จัดฉากฆ่า <laughs>
ไปเอาจากใครไทยที่ไหนมาฮะไมเคิลขั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้ว่ามันเล่นได้อะ